อ๋อไฟจราจรใช่ไหม พี่ต้นพาเที่ยวนะคะ มีไฟสีอะไรบ้างลูก
แดง
แดง
เหลือง
เหลือง เขียว
มีกีตาร์ด้วย
มีกีตาร์ด้วยไหนอะลูกกีตาร์อ่ะกีตาร์สีอะไรเอ่ย
สีแดง
โอ้มายืนซะไม่เห็นกีตาร์กันเลย เออครับอ่ะเล่นกันใหญ่เลย
นี่ไง
อ่ะเล่นกันใหญ่เลยกีตาร์ อ่ะเดินชม บรรยากาศ มีตรงไหนอีกลูก
กูจ้าเกอร์
วงกลม circle เลยอ่ะ ไปอะไรนะลูก เดินไปดูอะไรตรงนู้นเนาะ ไปดูบรรยากาศสวยๆสิ ไหนอะลูก อะไรครับ มันเคยเป็นกังหันป่ะลูก แต่ตอนนี้มันไม่มีใบพัดแล้วอะ ใช่ มันไม่มีใบพัดแล้ว
นี่ไงรู้ไหม
นี่ดูบรรยากาศสวยๆ พี่ต้นพาดูบรรยากาศสวยๆ เห็นไหม
อันนี้ที่
รูท12 ใช่
เชือกอะ
โอ้ happy คนยิ้มพี่ต้น ยิ้มเอาพี่ต้น อ่ะยืนแล้วยิ้มยิ้มหล่อๆสิ ยิ้ม อ้าวไม่ยิ้มเหรอดอกไม้สวยไหมครับ สวยไหมลูก
ดูนะดอกไม้สวยไหมนั่นน่ะ เฮ้ยมีแสงแดงๆด้วยเนี่ยเห็นไหม มีแสงแดงๆ
เอาไปดูม้าสิปะใครจะกล้าไปดูม้า นี่นะคะ น้องตังมาดูม้า ม้ามันมี3ขานะคะ มันขาด ขามันขาดไปข้างนึงใช่ไหมน้องตัง
ได้ขาบางค่ะ
น่าสงสารไหม
มีโถขา
น่าสงสารไหมลูก
ไม่
เออ น่าสงสารจังเลยเนี่ย ม้าเนี่ย
เอาถุงขาไป